แค่มีประเด็นเรื่องกลิ่นหอมของแฟนคลับที่ใช้ Lancôme ถึงกับงานเข้าเลยเหรอ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ความ famous ความปังนี่เอง น้องแบมเลิศอะ sansern chirapanda นักข่าวมือถือ ปังต่อไม่รอใครเลย ฟินสุดๆ แบรนด์ก็เลิศสมมงมาก แบมมี่ทุกคนเตรียมตัวได้เลย เป็นงานที่ควรหวีดให้หนัก และมันจะเป็นผลดีกับแบมต่อจากนี้ น้องแบมเก่งมากๆ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนน่ะควรจะเปลี่ยนเครื่องสำอางได้ละ มาใช้ยี่ห้อนี้แทน มันดีมาก ทั้งเมนแบมทั้งแฟนคลับแบมถือว่าเลิศนะ ขนาดน้องมีงานปล่อยมาแค่ภาพเดียว ทุกคนคืออัตโนมัติ หารายละเอียดงานสถานที่จัดงานนำเสนอผลิตภัณฑ์ พร้อมนำขึ้นเทรนด์อีก ให้มันได้อย่างนี้สิ พี่ปลื้มมาก แล้วไม่รู้พวกเขาไปดิวกันตอนไหน จริงๆ น้องเองก็ไม่ได้ไปสิงคโปร์บ่อย คอนก็ไม่ได้เยอะ ศิลปินดังๆ ในสิงคโปร์ก็เยอะแยะ แต่ Lancôme ก็เลือกน้อง ภูมิใจ และยินดีในการเติบโตในทุก step ของน้องแบม เหมือนที่น้องบอก น้องเขาไม่ได้ดังแค่ชั่วข้ามคืน แต่น้องอ่ะเขาค่อยๆ ดังขึ้นอย่างช้าๆ และมั่นคง sansern chirapanda นักข่าวมือถือ